4 ราศียิ่งอ้วนยิ่งรวย ดวงดีบารมีจับในปีนี้ มีโอกาสเติบโตทางการงานและการเงินสูงมาก ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 4 ราศีดวงดีในปี 2567 ยิ่งอ้วนยิ่งรวย มีโอกาสได้เจอเรื่องดีๆ เพราะน้ำหนักตัวที่มากทำให้บารมีจับถึงขั้นพาปังตลอดทั้งปี ได้แก่ ราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 24 กรกฎาคม ถึง 23 สิงหาคม ชาวราศีสิงห์ว่ากันว่าจะได้รับความมั่งคั่งเป็นพิเศษในปีนี้ โดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวกับการเจรจาและการสร้างความสัมพันธ์ทางธุรกิจ ถือได้ว่าเป็นปีทองที่จะประสบความสำเร็จหลายอย่าง มีโอกาสมองหาช่องทางใหม่ๆในการทำเงิน เป็นปีที่เหมาะแก่การลงทุนและการวางแผนการเงินระยะยาว หากคิดการใหญ่ควรรีบลงมือทำ มีโอกาสไปถึงฝั่งฝันสูงมาก ราศีธนู ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 พฤศจิกายน ถึง 22 ธันวาคม ชาวราศีธนูเป็นหนึ่งในราศีดวงดีประจำปีนี้ ความอิ่มหมีพีมันจะช่วยให้ท่านเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงาน ทั้งในด้านร่างกายและบารมี หากมีโอกาสได้พบปะเพื่อนฝูง หรือเลี้ยงสังสรรค์ ควรไปร่วมบ่อยๆ เพราะจะมีคนนำโชคมาให้ท่านแบบไม่รู้ตัว ซึ่งจะทำให้ท่านมีความมั่งคั่ง สุขสบายในเร็ววันนี้ ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 ธันวาคม ถึง 20 มกราคม ชาวราศีมังกร เนื่องจากศาสตร์จีนเชื่อว่า ราศีมังกรถูกปกครองโดยดาวเสาร์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ ทำให้ทำนายดวงชะตาออกมาได้ว่า ความอ้วนของชาวราศีมังกร จะดึงดูดโชคลาภและเพิ่มการเหนี่ยวนำทรัพย์ให้ท่านได้ อีกทั้งท่านยังได้รับความเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่ จนได้รับอะไรดีๆแบบไม่คาดคิดอีกด้วย ราศีเมถุน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคม ถึง 21 มิถุนายน ชาวราศีเมถุนจะมีลักษณะอ่อนเยาว์หากอ้วนขึ้น และจะแข็งแรงขึ้นเมื่อร่างกายดูอวบแน่น ซึ่งจะทำให้ดวงท่านแข็งขึ้น และมีแรงในการรองรับความเปลี่ยนแปลงด้วย เชื่อว่าท่านจะมีโชคครั้งใหญ่ และคนที่ทำงานหนักจะได้รับผลตอบแทนที่เกินจากที่คิดไว้มาก ทำให้ชีวิตพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยทีเดียว ทั้งนี้ศาสตร์การดูดวงทั้งไทยและจีน เป็นเพียงแค่ความเชื่ออย่างหนึ่งเท่านั้น ท่านควรปฏิบัติตนในแบบที่เหมาะสม ไม่หักโหมหรืองมงายจนเกินไปจะดีที่สุด หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ